ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง มัดรวมหุ้นรอบบ่ายของลูกแก้วผ่าปัง
วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิกเกอิรอบบ่ายวิ่งรูด ห้า กับ สาม ฟัน ห้า เจาะ ห้าสาม ห้าเจ็ด สามเจ็ด ชุด สาม ตัว เจ็ดห้าสาม แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูด หนึ่ง กับ สอง ฟัน หนึ่ง เจาะ หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ชุด สาม ตัว ศูนย์หนึ่งสอง แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด สอง กับ เจ็ด ฟัน สอง เจาะ สองเจ็ด สองสาม สามเจ็ด ชุด สาม ตัว สามสองเจ็ด แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด ศูนย์ กับ แปด ฟัน ศูนย์ เจาะ ศูนย์แปด ศูนย์สอง แปดสอง ชุด สาม ตัว สองศูนย์แปด แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูด แปด กับ ห้า ฟัน แปด เจาะ แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดห้า ชุด สาม ตัว เจ็ดแปดห้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว ผ่าปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ